อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธปืนประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมานะครับบอกเล่าถึงนะครับ 5 วีรกรรมนะครับของกองทัพบกนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในหลายสมรภูมินะครับโดยจะเป็นการบอกเล่าโดยสรุปนะครับเพื่อให้ได้เนื้อหาที่ สั้นแต่ได้ใจความนะครับเราจะไปดูกันเลยว่า 5 สมรภูมิและ 5 วีรกรรมที่กองทัพบกเนี่ยได้เข้าร่วมเนี่ยมีอะไรบ้างไปกันเลยครับ ท่านผู้ชม วีรกรรมแรกนะครับที่กองทัพบกไทยได้มีส่วนร่วมกับหลายประเทศทั่วโลกก็คือวีรกรรมในสงครามโลกครั้งที่1นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยเกิดขึ้นในทวีปยุโรปนะครับเมื่อปีพุทธศักราชนะครับ 2457 นะครับณเวลานั้นเนี่ยประเทศไทยและกองทัพบกไทยเนี่ยยังวางตัวเป็นกลางนะครับต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ได้ทรงตัดสินพระทัยนะครับเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรเมื่อปีพุทธศักราช 2460 นะครับและได้เริ่มจัดกำลังไปร่วมรบที่ฝรั่งเศสนะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2461 นะครับ เรียกว่ากองทหาร ซึ่งไปในงานพระราชสงครามทวีปยุโรปนะครับประกอบด้วยมีกองบินทหารบก กองทหารบกรถยนต์และหมวดพยาบาลนั่นเองนะครับทั้งนี้เนี่ยกองทหารบกรถยนต์เนี่ยปฏิบัติภารกิจนะฮะที่ได้รับมอบ ด้วยความกล้าหาญเป็นอย่างดีนะครับรัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยจึงได้มอบเหรียญที่เรียกว่าเหรียญ Croix de Guerre นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับประดับธงชัยเฉลิมพลของกองทหารบกรถยนต์เพื่อเป็นเกียรติยศแก่วีรกรรมอันกล้าหาญนะครับ นับว่าเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงและเกียรติคุณของประเทศไทยให้เป็นที่ประจักษ์ในระดับนานาชาติในสมัยสงครามโลกครั้งที่1นะครับผม วีรกรรมต่อมานะครับคือวีรกรรมในสมรภูมิสงครามมหาเอเชียบูรพานะครับ แน่นอนนะครับว่าสงครามมหาเอเชียบูรพาเนี่ยก็คือเกิดขึ้นในขณะที่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยยังดำเนินการสู้รบอยู่นะครับประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยยังคงประกาศตัวเป็นกลางนะครับจนต่อมาเนี่ยทางกองทัพญี่ปุ่นและประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้ยกพลขึ้นบกนะครับเข้าสู่ทางภาคใต้ประเทศไทยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2484 นะครับ รัฐบาลไทยในเวลานั้นเนี่ยจึงตกลงทำสัญญาเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีขบวนการเสรีไทยเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือกับฝ่ายสัมพันธมิตรจนกระทั่งญี่ปุ่นในเวลาต่อมานะครับประกาศยอมแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตรเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2488 นะครับ จึงส่งผลให้ไทยเนี่ยรอดพ้นจากการเป็นประเทศผู้แพ้สงครามนะครับแต่ก็ตามเนี่ยแม้ว่าไทยจะเผชิญกับสภาพเศรษฐกิจตกต่ำหลังจากสงครามแล้วเนี่ยแต่ก็ต้องชมทางกองทัพไทยและการทูตของไทยณเวลานั้นที่ ยังคงรักษาอำนาจอธิปไตยไว้ได้นะครับจนในเวลาต่อมาเนี่ยทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกับองค์กรสหประชาชาตินะครับเป็นลำดับประเทศที่ 55 นั่นเองนะครับ วีรกรรมต่อมานะครับคือสมรภูมิกรณีพิพาทอินโดจีนนะครับในระหว่างที่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยกำลังดำเนินการไปนะครับซึ่งณเวลานั้นเนี่ยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยในทวีปยุโรปนะครับ โดยรัฐบาลไทยเนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอต่อประเทศฝรั่งเศสว่า เราเนี่ยขอปรับปรุงนะครับเส้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับอินโดจีนนะครับณเวลานั้นเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอของรัฐบาลไทยนะครับในเวลาต่อมาเนี่ยจึงเกิดกรณีพิพาทตามแนวชายแดนไทยนะครับและอินโดจีนแล้วก็มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเริ่มมีการปะทะกันและมีการใช้กองกำลังทหารเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามนะครับสงครามเนี่ยก็ยุติลงด้วยข้อตกลงพักรบนะครับโดยญี่ปุ่นเนี่ยณเวลานั้นนะครับญี่ปุ่นซึ่งเป็นมหาอำนาจทางเอเชียในยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยได้อาสาเข้ามาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับให้มีการลงนามในอนุสัญญานะครับสันติภาพระหว่างไทยกับอินโดจีนนะครับณกรุงโตเกียวเมื่อวันที่ 11 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2484 นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกสมรภูมิหนึ่งที่กองทัพบกไทยในอดีตนะครับ ได้ทำการสู้รบอย่างกล้าหาญนะครับผม อีกสมรภูมิหนึ่งนะครับที่กองทัพบกไทยได้สร้างวีรกรรมไว้เนี่ยเป็นอีกสมรภูมิที่ มีความสำคัญมากๆนะครับในยุคสงครามเย็นเลยก็ว่าได้นะครับก็คือสมรภูมิสงครามเกาหลีหรือ Korean War นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า จากวีรกรรมครั้งนี้เนี่ยส่งผลให้ความสัมพันธ์ทางทหารนะครับระหว่างไทยกับเกาหลีใต้เนี่ยเป็นไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยสงครามเกาหลีเนี่ยเกิดขึ้นนะครับในปีพุทธศักราช 2493 นะครับณเวลานั้นนะฮะรัฐบาลไทยเนี่ยในฐานะสมาชิกองค์กรสหประชาชาติเนี่ย ได้จัดส่งกำลังทหารนะครับเดินทางไปให้ความช่วยเหลือเกาหลีใต้นะครับในการยับยั้งการรุกรานจากเกาหลีเหนือนะครับโดยรัฐบาลไทยเนี่ยได้ส่งกำลังในส่วนของกองทัพบกนะครับเป็นกองกำลังหลักเข้าไปเนี่ยคือกรมผสมที่ 21 นะครับเข้าไปสมทบกับกองกำลังสหประชาชาตินะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2493 จนถึงปีพุทธศักราช 2515 นะครับโดยมีวีรกรรมการรบครั้งสำคัญหลายสมรภูมินะครับเช่นการรบที่เขาพอกช็อปนะครับดำเนินการนะครับวันที่ 1 ถึง 11 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2495 นะครับโดยมีกองพันทหารราบที่ 1 เนี่ยหรือกองพันทหารราบอิสระและกรมผสมที่ 21 เนี่ย ผลัดที่ 3 เนี่ยได้ปฏิบัติการรักษาที่มั่นบริเวณเขาพอกช็อปไว้อย่างกล้าหาญนะครับโดยป้องกันการเข้าตีของทหารจีนนะครับที่เป็นคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้นเนี่ยซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าฝั่งคอมมิวนิสต์ณเวลานั้นเนี่ยมีกำลังพลมากนะครับและยุทโธปกรณ์ที่มากกว่าเราเยอะมาก ซึ่งทหารจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยสามารถผ่านเครื่องกีดขวางนะครับและแนวต้านทานเข้ามาได้นะครับ ซึ่งกองทัพไทยเนี่ยแม้จะมีกำลังที่น้อยกว่านะครับแต่ก็ยังยืนหยัดต่อสู้อย่างทรหดจนได้รับการสนับสนุนจากปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ จากพันธมิตรของเราซึ่งทำให้ฝ่ายข้าศึกเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างหนักและถอนตัวกลับไป การรบในครั้งนี้เนี่ยกองพันทหารไทยเนี่ยได้รับการยกย่องสรรเสริญจากกองทัพสัมพันธมิตรเป็นอย่างมาก จนได้รับสมญานามว่ากองพันพยัคฆ์น้อยนะครับ ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยทางเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้มีการสร้างสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของทหารไทยนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ความสัมพันธ์ทางด้านการทหารของเกาหลีใต้กับไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้น เพราะว่ากองทัพไทยเนี่ยเคยช่วยเกาหลีใต้ในสมัยที่ถูกรุกรานจากคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับ มาในส่วนของวีรกรรมสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็คือวีรกรรมในสงครามเวียดนามนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าความจริงเนี่ยสงครามเวียดนามเนี่ยกองทัพไทยเนี่ยได้ทำการปฏิบัติการหลายอย่างนะครับ แต่อย่างที่บอกก็คือในวิดีโอนี้เนี่ยจะเน้นเพื่อให้เกิดความสั้นและเข้าใจง่ายนะครับ วีรกรรมของกองทัพบกไทยในสงครามเวียดนามเนี่ยก็คือภายหลังจากการแบ่งเวียดนามนะครับ เป็นเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ในสงครามเย็นนะครับ โดยเวียดนามเหนือเนี่ยจะขึ้นกับฝั่งคอมมิวนิสต์ เวียดนามใต้เนี่ยจะขึ้นกับฝั่งเสรีนิยมประชาธิปไตยนะครับ โดยเวียดนามเหนือเนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับ ผู้สนับสนุนหลักก็คือสหภาพโซเวียต เวียดนามใต้เนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกานะครับและชาติพันธมิตร โดยได้แบ่งออกจากกันตามข้อตกลงเจนีวานะครับที่ลงนามเมื่อปีพุทธศักราช 2497 นะครับและยังไม่สามารถลดความขัดแย้งทางการเมืองภายในได้นะครับจนในเวลาต่อมาเนี่ยเกิดเป็นสงครามเวียดนามเมื่อปีพุทธศักราช 2508 ต่อมาเนี่ยรัฐบาลเวียดนามนะครับได้ขอร้องให้ไทยเนี่ยส่งความช่วยเหลือทางด้านการทหารและเศรษฐกิจนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ตอบสนองทันทีนะครับกำลังทหารของไทยเนี่ยได้เดินทางเข้าไปยังเวียดนามใต้นะครับเมื่อพุทธศักราช 2510 นะครับ จนในเวลาต่อมาเนี่ยทหารไทยได้ปฏิบัติการอย่างกล้าหาญจนได้รับการยกย่องสรรเสริญจากกองกำลังนานาชาติที่ร่วมปฏิบัติภารกิจในสงครามเวียดนามเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งนี้เนี่ยกรมทหารอาสาสมัครและกองพลทหารอาสาสมัครเนี่ยได้มีวีรกรรมการรบครั้งสำคัญนะครับซึ่งนำมาสู่ความภาคภูมิใจของกองทัพบกไทยจนถึงปัจจุบันนะครับเช่นการรบที่ฟุกโทนะครับและการรบที่ล็อกอันต้องบอกก่อนนะครับว่าการรบที่ล็อกอันเนี่ยเป็นอีกสมรภูมิหนึ่งที่มีความดุเดือดมากๆนะครับใครสนใจก็ลองไปหาอ่านได้นะครับซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่ากองทัพไทยเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเรามีวีรกรรมนะครับในสงครามนานาชาติเนี่ยถึงประมาณ5สมรภูมิทีเดียวนะครับโอเคครับก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับถ้าวันนี้เนี่ยข้อมูลมีอะไรผิดยังไงเนี่ยสามารถติชมได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ